ใครที่กำลังมองหา D-Max สีพิเศษกับตัว SDA ตัวเริ่มต้นนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มกับคันนี้เลยนะคะ SDA ปี 22.23 พี่จ๋าเลขไมล์ 20,000 โลเท่านั้นนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรนะคะ 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดคันนี้อยู่ที่ 350 นิวตันนะคะ มาดูตัวรถก่อนพี่จ๋าคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษจากโรงงาน ถ้าออกป้ายแดงคันนี้ลูกค้าต้องออกค่าสีเพิ่ม แต่ว่าถ้าเป็นมือสองก็คือเราให้ราคาปกติเลยนะคะ นี่เลยจากพี่จ๋า รถมันเกือบจะลอยอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ได้ถูกการเป็นการถูกแต่งแม็กมา อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าสามารถอยากจะแต่งแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวให้เซลล์จัดการให้นะ ภายในนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีหน้าจอมีกล้องถอยมีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมาให้ ก็คือสิ่งที่ได้เพิ่มมากับตัว SDA คันนี้นะจ๊ะ และคันนี้นะได้ตรวจรถโดนใจมาแล้ว 274 จุด จากบริษัทกลางนะคะของชิคเยอรมนีนะคะที่จะรับประกันโครงสร้างตัวรถภายนอกภายในนะคะ คันนี้ได้ 5 ดาวเต็มเลยจ้า มา ออกห้างป้ายแดงนะคะ รุ่นนี้ 700,000 กว่ามหานัสือแล้วนะคะ ตอนนี้ ราคาเหลือเพียงแค่ 559,000 บาท กับค่างวดตลอดสัญญาเอาไปเลย 9,500 บาทนะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ มา ใครกำลังตามหานะคะ 7 ที่นั่งราคาย่อมเยานะคะ จัดเลยคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะ ฟังก์ชันก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่พอสมควรนะคะ FC ท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจับอยากจอง อยากจะเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักสอบถามได้เลย เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้แล้วด้านล่างต่างจังหวัดบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า